ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ นางพัชรินทร์ ผาธรรม ผู้อำนวยการสถานศึกษา ประธานกรรมการ นางสาวรัตนวลี เฮงพิพัฒน์สกุล ครูชำนาญการพิเศษ กรรมการ และนางกนกอร ชูนพรัตน์ ครูชำนาญการพิเศษ กรรมการ ประวัติส่วนตัว ชื่อ นางวันดี สงวนแก้ว เกิดเมื่อวันที่ 12 มีนาคม พุทธศักราช 2520 อายุ 45 ปี ที่อยู่ 39 หมู่ที่ 22 ตำบลเมืองจันทร์ อำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ 08 8773 5206 ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านทุ่ม จังหวัดศรีสะเกษ ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนกำแพง จังหวัดศรีสะเกษ ระดับอุดมศึกษา ปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ปริญญาโท ครุศาสตรมหาบัณฑิต สาขาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการครั้งแรก ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 ปีพุทธศักราช 2543 ถึงปีพุทธศักราช 2554 ที่โรงเรียนสามัคคีบำรุง เขตทุ่งครุ กรุงเทพมหานคร ปีพุทธศักราช 2554 ถึงปีพุทธศักราช 2557 โรงเรียนบ้านกระสัง อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ ปีพุทธศักราช 2557 ถึงปีพุทธศักราช 2565 ที่โรงเรียนบ้านฟ้าผ่า จังหวัดศรีสะเกษ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านฟ้าผ่า จังหวัดศรีสะเกษ หน้าที่ด้านการสอน คุณครูวันดีสอนในระดับอนุบาลปีที่ 3 ชั่วโมงการสอนจำนวน 15 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยเน้นการสอนเพื่อพัฒนาการทั้ง 4 ด้านของเด็กปฐมวัย คือ ด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา โดยยึดกิจกรรมหลัก 6 กิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเล่นตามมุม กิจกรรมกลางแจ้ง และกิจกรรมเกมการศึกษา งานที่ได้รับมอบหมาย คุณครูวันดีได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้างานฝ่ายบุคคล งานวิชาการระดับปฐมวัย เจ้าหน้าที่โครงการอาหารกลางวัน ครูเวรประจำวันศุกร์ และงานอื่นตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย ส่วนที่ 1 ข้อตกลงตามมาตรฐานตำแหน่งครู ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ 1.1 การสร้างและพัฒนาหลักสูตร ครูวันดีได้ริเริ่มพัฒนาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย และหน่วยการจัดประสบการณ์ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย บริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนและท้องถิ่น สามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้ได้เต็มตามศักยภาพ ส่งผลให้คุณภาพการจัดการเรียนรู้สูงขึ้น และเป็นแบบอย่างที่ดีในการสร้างหรือพัฒนาหลักสูตรในการจัดการเรียนรู้ตามภาระงานที่ได้รับการมอบหมายมา 1.2 การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ครูวันดีดำเนินการริเริ่มคิดค้น การออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สามารถแก้ไขปัญหาและพัฒนาคุณภาพ การจัดการเรียนรู้ให้สูงขึ้น เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสภาพที่พึงประสงค์ สมรรถนะที่สำคัญ ตามหลักสูตร มีกระบวนการคิด ค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง การสร้างแรงบันดาลใจ และเป็นแบบอย่างที่ดี ในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ ตามภาระงานสอนที่ได้รับมอบหมาย 1.3 การจัดการเรียนรู้ ครูวันดีได้มีการริเริ่มคิดค้นและพัฒนานวัตกรรม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่สามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ เรียนรู้และทำงานร่วมกัน มีกระบวนการคิดและค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง และสร้างแรงบันดาลใจ เป็นแบบอย่างที่ดีในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้และส่งเสริมเด็ก ได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ เรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกัน โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่สามารถพัฒนาทำให้เด็กมีกระบวนการคิด และค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง 1.4 การสร้างสื่อและนวัตกรรม ครูวันดีได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ด้วยวิธีการที่หลากหลายตามความเหมาะสมของตัวเด็ก จัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบ เทคนิค และวิธีการที่เน้นวิธีการปฏิบัติ ใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี การจัดการเรียนรู้ การวัดผล และประเมินพัฒนาการที่สอดคล้องกับตัวชี้วัด และสภาพที่พึงประสงค์ สอดคล้องกับธรรมชาติของเด็ก 1.5 การวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ครูวันดีได้มีการริเริ่มคิดค้น และพัฒนารูปแบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และนำผลการวัดและประเมินผลการเรียนรู้มาใช้ในการแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีการพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง 1.6 การศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ครูวันดีได้มีการริเริ่ม คิดค้น วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพเด็ก และนำผลการศึกษานั้นมาวิเคราะห์และสังเคราะห์ มาใช้ในการแก้ปัญหา หรือพัฒนาคุณภาพ การจัดการเรียนรู้ให้สูงขึ้น 1.7 การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ครูวันดีได้มีการริเริ่ม คิดค้น และพัฒนาการจัดบรรยากาศที่เหมาะสม สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล สามารถแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ และสร้างแรงบันดาลใจ ส่งเสริมและพัฒนาให้ผู้เรียนได้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้ และนวัตกรรม 1.8 การอบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ครูวันดีได้มีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม โดยริเริ่ม คิดค้น และพัฒนารูปแบบการดำเนินการที่มีประสิทธิภาพ คำนึงถึงความแตกต่างของเด็กเป็นรายบุคคล และสามารถแก้ปัญหาและพัฒนาเด็กได้ ด้านที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 2.1 การจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ครูวันดีได้มีการริเริ่ม คิดค้น และพัฒนา รูปแบบการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของเด็ก และหน่วยการจัดประสบการณ์ ให้มีข้อมูลเป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริม สนับสนุนการเรียนรู้ แก้ไขปัญหา และพัฒนาคุณภาพเด็ก เป็นแบบอย่างที่ดีในการจัดทำเอกสารธุรการประจำชั้นเรียน 2.2 การดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ครูวันดีได้มีการใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล และประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาผู้เรียน มีกิจกรรมเยี่ยมบ้านเด็ก มีการบริหารจัดการข้อมูลในระบบสารสนเทศ มีโครงการพัฒนาเด็กที่สอดคล้องกับปัญหาและความต้องการ จำเป็นที่จะต้องดูแลช่วยเหลือเด็ก 2.3 การปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ครูวันดีได้ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โดยมีการพัฒนารูปแบบหรือแนวทางการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นและเป็นแบบอย่างที่ดี ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ได้แก่ การปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าฝ่ายวิชาการระดับปฐมวัยของโรงเรียน 2.4 การประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ ครูวันดีได้ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน เช่น กิจกรรมการประชุมผู้ปกครอง กิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน และกิจกรรมมอบทุนการศึกษา ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3.1 การพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง ครูวันดีได้พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้การผลิตสื่อ การสอนแบบวิทยาศาสตร์ และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะวิชาชีพครู และความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาและวิธีการสอน 3.2 การมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ครูวันดีได้มีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาและสร้างนวัตกรรม เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเป็นแบบอย่างที่ดี มีการร่วมมือร่วมใจของครู ผู้บริหารของโรงเรียน และหน่วยงานการศึกษาที่เกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ไปที่ตัวเด็ก 3.3 การนำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพ มาใช้พัฒนาการจัดการเรียนรู้ ครูวันดีได้นำความรู้และความสามารถนั้น มาใช้ในการพัฒนาวิชาชีพ พัฒนานวัตกรรมต่างๆ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพของผู้เรียน ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาทักษะการพูด โดยใช้กิจกรรมฝึกทักษะ พัฒนาการทางการพูดของเด็กปฐมวัย สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้และคุณภาพของผู้เรียน ครูวันดีเป็นครูสอนระดับชั้นอนุบาลโรงเรียนบ้านฟ้าผ่า พบว่าเด็กปฐมวัยในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 ส่วนมากมีปัญหาด้านพฤติกรรมทางการพูด คือไม่กล้าแสดงออก พูดไม่ชัดเจน ไม่สามารถสืบความหมายตามวัยได้ ด้วยเหตุผลทั้งหมดที่กล่าวมา จึงมีความสนใจที่จะศึกษาผลการจัดประสบการณ์ ประกอบแบบฝึก ซึ่งประกอบด้วยการเปิดโอกาสให้เด็กได้ค้นคว้า สังเกต ตั้งคำถาม อภิปราย โต้เถียง พูดคุย สะท้อนความคิด ลงมือปฏิบัติจริง ฟังและพูดเรื่องราวต่างๆ สนทนา ซักถามถึงสิ่งต่างๆ จากภาพหรือของจริง เป็นการจัดกิจกรรมว่ามีผลต่อพัฒนาการทางการพูดของเด็กปฐมวัยหรือไม่เพียงใด ซึ่งผลการศึกษาจากครั้งนี้ จะเป็นข้อมูลสำคัญสำหรับครู พ่อแม่ ผู้ปกครอง และผู้ที่เกี่ยวข้องกับเด็กปฐมวัย ได้นำมาเลือกใช้เป็นแนวทางในการส่งเสริม พัฒนาการทางการพูดให้กับเด็กปฐมวัย ได้อย่างเหมาะสม และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น วิธีการดำเนินงานให้บรรลุ 1. ศึกษาเอกสาร ตำรา หลักสูตร จุดมุ่งหมายของการจัดการศึกษาปฐมวัย 2. สังเคราะห์แนวคิด ทฤษฎี หลักการ และรูปแบบการจัดประสบการณ์จากข้อมูลพื้นฐาน เพื่อเป็นแนวทางในการจัดทำแผนจัดประสบการณ์ประกอบแบบฝึก 3. วิเคราะห์สาระที่ควรเรียนรู้ ในหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2561 และจากหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านฟ้าผ่า 4. สร้างแผนการจัดประสบการณ์ ประกอบกิจกรรมแบบฝึก ซึ่งมีกำหนดขั้นตอนการดำเนินการดังนี้ ขั้นนำ ขั้นสอน ขั้นสรุป และขั้นใช้แบบฝึก โดยจัดในช่วงกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ผลลัพธ์พัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 3 โรงเรียนบ้านฟ้าผ่า 80%มีผลพัฒนาการด้านการพูดที่สูงขึ้น ในเชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 3 โรงเรียนบ้านฟ้าผ่า มีทักษะด้านการใช้ภาษา ตรงตามมาตรฐาน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ขอขอบคุณ คณะกรรมการ นางพัชรินทร์ ผาธรรม ผู้อำนวยการสถานศึกษา ประธานกรรมการ นางสาวรัตนวลี เฮงพิพัฒน์สกุล ครูชำนาญการพิเศษ กรรมการ และนางกนกอ่อนชูนพรัตน์ ครูชำนาญการพิเศษ กรรมการ ที่ได้ร่วมประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงในครั้งนี้